สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม เป็นคลิปที่2นะครับวันนี้ กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรหลักสิบนะครับหลักสิบบน เป็นสูตรลงเดียวนะครับไม่ได้มีคู่ชุด ทั้งหมดก็เข้ามา8งวดติดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ แต่ก่อนอื่นก็ย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลัง เป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดรับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube เดี๋ยวเรามาดูจากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามานะครับ จากงวดวันที่ 16 มีนาคม ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลักพันบวกหลักร้อย ของรางวัลที่1นะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่1งวดแรกนะครับ5บวก5นะครับเป็น10บวก3เป็น13 13บวก4เป็น17 17บวก2เป็น19นะครับได้เลข9 9ตัวแรกให้บวก2คงที่นะครับก็จะเป็น11ได้เลข1 1ให้บวก1คงที่ได้เลข2 2บวก1ได้เลข3 9 1 2 3นะครับทั้งหมด4ตัวนะครับ ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16พฤษภาคมออก051095ตัวที่มานะครับหลัก10บนนะครับคือเลข9งวดต่อมานะครับ หลักแสนนะครับคือเลข0 0บวก0บวก1บวก0นะครับ ได้เลข1 1มาบวก2ได้เลข3ได้เลข3ตัวแรกให้บวก2คงที่นะครับโดยเพิ่มไป2แต้มก็จะเป็น5ทีนี้เราก็บวกไปทีละ1แต้มนะครับ4ตัว5 6 7 3 5 3 5 6 7นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมา1มิถุนายนออก8 3 1 5 6 7ตัวที่มานะครับหลัก10บนนะครับคือเลข6 งวดต่อมานะครับหลักแสนรางวัลที่1คือเลข8นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ8บวก8เป็น16 16บวก1เป็น17 17บวก5นะครับเป็น22 22บวก2เป็น24นะครับได้เลข4 4ตัวแรกบวก2คงที่นะครับได้เลข6 6บวก1ได้เลข7 7บวก1ได้เลข8 4 6 7 8นะครับ4ตัวนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาหลัก10บน เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16มิถุนายนนะครับออก516 967หลัก10นะครับตัวที่มา คือเลข6เรามาดูต่องวดต่อมานะครับหลักแสนรางวัลที่1คือเลข5 5บวก5นะครับเป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก9เป็น25 25มาบวก8นะครับก็จะเป็น33นะครับได้เลข3 3เพิ่ม2นะครับเป็น5 5เพิ่ม1เป็น6 6เพิ่ม1เป็น7ได้3 5 6 7นะครับ ตัวไหนจะมานะครับหลัก10บน เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ1กรกฎาคมนะครับออก3 4 7 2 5 8ตัวที่มานะครับหลัก10บน คือเลข5งวดต่อมานะครับหลักแสนรางวัลที่1นะครับคือเลข3 3บวก3เป็น6 6มาบวก7เป็น13 13บวก2เป็น15 15บวก0นะครับเป็น15ได้เลข5 5เพิ่ม2นะครับเป็น7 7เพิ่ม1เป็น8 8เพิ่ม1เป็น9 5 7 8 9นะครับจะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมา หลัก10บน ผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ16กรกฎาคมนะครับออก873 286ตัวที่มานะครับหลัก10บนนะครับคือเลข8งวดต่อมานะครับหลักแสนรางวัลที่1นะครับคือเลข8 8บวก8เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก2เป็น21 21บวก5เป็น26นะครับได้เลข6 6ตัวนี้บวก2คงที่นะครับ ก็จะเป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10นะครับเอาตัวท้ายนะครับ6 8 9 1อ้าวเขียนผิดนะครับ6890นะครับ เพราะว่าเพิ่มทีละ1แต้มนะครับตัวแรก มีตัวแรกตัวเดียวนะครับที่บวก2ตัวแรกบวก2นะครับนี่ก็บวก1แล้วก็บวก1ได้6890นะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ1สิงหาคมนะครับออก569 391 391ตัวที่มานะครับหลัก10หลัก10บนนะครับคือเลข9ดูต่องวดต่อมานะครับหลักแสนรางวัลที่1คือเลข5 5บวก5นะครับเป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก3เป็น22 22บวก5เป็น27นะครับได้เลข7ได้เลข7เพิ่ม2แต้มนะครับหรือว่าบวก2คงที่ก็จะเป็น9 9บวก1เป็น10ได้เลข0 0บวก1ได้1นะครับ7 9 0 1จะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมานะครับหลัก10บนนะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16สิงหาคมออก945811ตัวที่มานะครับ คือเลข1หลัก10เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลข9นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก8เป็น31 31บวก6เป็น37นะครับได้เลข7 7บวก2นะครับได้เลข9 9บวก1ได้10ก็คือ0นะครับเอาตัวท้าย0บวก1ได้1 7 9 0 1นะครับ ผลรางวัลของงวดวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะครับออก9 9 9 9 9 7หลัก10คือเลข9ทีนี้เรามาดูของงวดที่จะถึงนะครับคำนวณจาก1กันยายนนะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่16กันยายนนะครับงวดต่อไป ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันก็เช่นเดิมนะครับหลักแสน หลักพันหลักร้อย แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าเลขท้าย อันนี้เลขหน้านะครับเลขหน้าครั้งที่2อันนี้เลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าครั้งที่2นะครับ9บวก9นะครับเป็น18 18บวก9เป็น27 27บวก9เป็น36 36บวก6เป็น42นะครับ ได้เลข2อุ้ย ได้เลข2ยังไปเขียนเลข4 ได้เลข2นะครับ2ตัวนี้ให้บวก2คงที่นะครับตัวแรกบวก2ได้เลข4 4บวก1นะครับได้เลข5 5บวก1ได้เลข6ตัวแรกนะครับบวก2นะครับได้เลข4บวก1ได้เลข5บวก1นะครับได้เลข6ได้2 4 5 6นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาหลัก10นะครับเป็นสูตรหลัก10บนนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็8งวดติดนะครับที่เข้ามา แต่ว่ายังไม่เคยเห็นผลงานนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ชอบจะนำไปใช้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านนะครับตัวผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะออกตัวไหน คิดค้นสูตรมาก็มาฝากกันนะครับ รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณนะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube วันนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ หลัก10บนนะครับ2 4 5 6จะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเช่นเคยนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ